อืม
หิว
คือเลือดดังเลย
กินอิ่มเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องมื้อนี้มากินซุปหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องกินกับแคบหมูค่ะผักแกล้มก็สิมีแรดิชเนาะค่ะเนาะพลูคาวแล้วก็กวางตุ้งค่ะรากชูแล้วก็เรดโอ๊กค่ะพี่น้องก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันกับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บนั่นเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะน้องเฟอร์ได้อะไรมากินคะ ฮะ แม่เลย
ไส้กรอกอีสานค่ะ
ไส้กรอกอีสานค่ะไส้กรอกอีสานวุ้นเส้นค่ะ
แล้วก็แคบหมู
น่ากินจังเลยไส้กรอกอีสาน มามากค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายย้ายห่างค่ะยาวเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องสุผู้สุคน กินซุปหน่อไม้ส้มค่ะมาเนี่ยเมนูบ้านๆอีสานบ้านเฮาค่ะแต่ว่าแซ่บค่ะ
อ่ะ
คำแรกแหกหมาน
ที่อีสานอีกแล้วอีสานเหมือนกันเลย
กับข้าวอีสานเนี่ย แซ่บ เมนูมักเลยค่ะหน่อไม้ส้ม ใส่งาน้ำ เป็นไงคะ
อร่อย
ฝนตกน้ำแล้วค่ะพี่น้อง เสียงรถแรง
เรือผ่านบ้านน้องเฟิร์น เรือผ่านบ้านน้องเฟิร์น
เสียงรถวิ่งถนน ฝนตกนะคะ
ใช่ ถ้าเห็นไงถ้าเห็นแบบน้ำท่วมอ่ะ
น้ำท่วมเลยใช่ไหมเวลาฝนตกหนัก
ใช่ค่ะ เห็นรถวิ่งก็เหมือนเรือเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่น้องเฟิร์
เหมือนกันเลยเนาะ
นไปดูที่วัดอะค่ะ เหมือนเลย ตอนที่น้องเฟิร์นไปดู
แร่ดิด
ตอนที่น้องเฟิร์นไปดูเรือที่วัดอะเฟิร์นกลัวมากเลย
นะคะ
เกณฑ์เลยอะกลัวตกน้ำ
น้ำมันกระเพื่อมใช่ไหมลูก เรียกป้าๆนะกินด้วยกันเนาะ
ไปกินสักกันกันนะคะ
อายทำไม บ่ได้เขากล้องโดนอายพี่น้อง ใช่ไหมคะ มันนี้มีกันไก่มาตัดน้ำค่ะ มันเด็ดยากพี่น้อง
ให้มันเด็ดยาก
มันเป็นอัน รากชื่อ2,000 ปี
นานไหม นานมากเลย
นาน2,000 ปีเลย
แก่แล้ว
ข้าวเหนียวซื้อมา อันนี้ก็ไม่ได้เฮ็ดเองหรอกค่ะพี่น้องซื้อเอา อร่อยไหม รู้เลยด้วย
อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย
กินเยอะๆนะคะ
จะหมดก่อนแม่รถอีกแล้ว คือไม่ใช่กินเดี๋ยวจะหมดละ
เก่งมาก กินรองท้องไปก่อนเลยใช่ไหม แซ่บ แคบหมูพี่น้อง
ตอนแรกมันมีหอมหอมที่มันเป็นหอมเหมือนหอมแดงอยู่ในแกงดอกไม้ด้วยแต่มันเป็นสีม่วงด้วย ใช่ไหม
มันเป็นหอมแขก
หอมแขกเหรอ
ไม่ใช่แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้
อ๋อ
ถ้าแกงมันจะเป็น น้ำ อันนี้เขาเรียกซุปหน่อไม้ดอง
หนูว่าอันที่ว่าเป็นแกงดอกไม้อ่ะมันเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นซุปดอกไม้มากกว่าเพราะว่ามันมีน้ำอ่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกัน
อันนี้มันเหมือนเป็นแกงดอกไม้มากกว่าเพราะว่ามันไม่ได้มีน้ำ
ถ้าแกงมันจะเป็นน้ำเหมือนกัน เป็นอย่างนี้จังน้ำปะ ฝนตก ไม่ใช่ฝนตก
ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ถุงเท้าเปียกหมดเลยค่ะ
ตกที่เขาไม่ทำนา แซ่บแซ่บพี่น้อง น้องเฟิร์นแซ่บปะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายคิดถึงป้าป้าน้านาไหมไม่ได้เข้าคลิปหลายวัน คิดถึงเหมือนเดิมไหม คิดถึงเหมือนเดิมค่ะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยได้เข้าคลิปแล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงช่องเฟิร์นนะเพราะว่าน้องเฟิร์นไม่รู้ว่าจะ
เฟิร์นเรียนเฟิร์นเข้าเรียนด้วยช่วงนี้
ใช่เปิดเทอมแล้ว
เฟิร์นเปิดเทอมแล้ว แซ่บแซ่บพี่น้อง กรอบเนาะ ก็ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะแม่แมว
ใช่
อากาศมันเข้า
อันนี้อากาศ
ใช่ค่ะ
หนูชอบกินอันเนี้ยหนูชอบกินอันเนี้ยแข็งๆเนาะ
กากหมู
หมูไก่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่หมูกากกากหมู
<laughs> หมูกาก
หมูกากระวัง แซ่บหลาย
น้ำกระเด็นเลย
ขอโทษค่ะ
แมลง แมลง แมลงมันเกาะใส่จาน
อยากกินไส้กรอกกับเฟือเปล่า
ไม่ได้กินไปก่อน
ใช่แน่เลย มา เอาไหม เป็นไง
มันเหมือนมีเอ็นเอ็นด้วย เหมือนมีเอ็นด้วย
เป็นน่าจะมีผสมกันนั่นแหละเป็นเอ็นหมูใช่ไหม
เป็นแบบเหมือนกรอบๆแบบมัน
อร่อยไหมล่ะ ตอนแรกกลัวมันเผ็ดใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนสองอร่อยเลย ไม่รู้ไม่ได้กินได้เลยทีเนี้ย กินกับ พวกข้าวอย่างนี้กับซุปหน่อไม้ส้มเข้ากันคักพี่น้อง อะไรคะ ยุงเหรอ
ไม่แมลงอย่างอื่น สามารถกินได้ สามารถ มันยังไม่สามารถกินได้ อันแบบเป็นแบบน้ำมันอะมัน หนูชอบกินแบบอันเนี้ย
แคบหมู กากหมู
ใช่ กรอบ
จากสู้เด็ดอย่างไรเดี๋ยวกันไกลตัดเอาพี่น้องเลย ดอกชู2,000 ปี
ผมฟันเสร็จเลย เสร็จหมดป๊อปไปให้
ดังนะ
ดัง แข็งมาก แข็งมาก
แข็งค่อยๆเคี้ยวนะคะ ชื่อเลือดังเลย
กินอิ่มเลย
ขอโทษป้าๆนะก่อน น้องเฟอร์เลยเสียงดัง
ได้สี่ชิ้น ได้สี่ชิ้น
กินหมดไหม หมดไหมคะ ขอชิมหน่อยได้ไหมเนี่ย เอาชิ้นเล็กก็ได้ ขอบคุณนะคะ เริ่มอิ่มแล้วจ้ะ ใช่ไหม
ย้อนให้ไม่หมด
เอาวางไว้ก่อน
หนูจะเอาอย่างอื่นมากินอ่ะ เอาวางไว้ข้างล่างได้ไหม
เอาไว้เนี่ยลูกเอาไว้เนี่ย
งั้นก็เอาไว้ตรงนี้ เพื่อไปเอา
เอาเลยคะ องุ่น
องุ่นแดง
องุ่นแดง
องุ่นไร้เม็ดมันหมายความว่าเหมือนเป็นแบบเม็ดมันกินได้เหรอ
ไม่มีเม็ด
อ๋อ หมดละ เมื่อกี้แม่กินไส้กรอกไปหนึ่งอันแล้ว ไม่เห็นเลย เพราะว่าเมื่อกี้อาจจะไปเอาองุ่นแล้วไม่เห็น
เคี้ยวให้หมดก่อน เพื่อไปเอาองุ่นแหละ พอละคำสุดท้าย ค่อยกิน
หมดแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวค่อยกินต่อ ขอกินแก้คาวนะแม่ ไม่เอาเยอะเอาสองสามลูกพอ ให้หนึ่งลูก ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก พอแล้ว
เห็นน้ำแข็งเหลืองค่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย